แบบอย่างที่ดีในการทำงานให้กับหนูนะคะ เพราะว่าที่หนูอยู่กับผอมาก็นะคะผ
มีแดนเซอร์ด้วย
เออ
อในเรื่องของการทำงานผอก็
งานงานอะไรนะ
เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหนูแม้แต่พี่ๆทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่อ้อยพี่แตงนะคะ แม้แต่พี่นกนะคะพี่ๆทุกคนนะคะ ไม่ได้สอนแต่เรื่องงานอย่างเดียวนะคะ เรื่องส่วนตัวหรือไม่ได้ว่าพี่ยุ่งนะคะหมายถึงว่าปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะปรึกษาทุกเรื่อง
พี่เนียพี่เนียไม่ปลอบเหรอ
นะคะ เชื่อว่าหนูก็เชื่อว่านะคะว่าหนูอยู่มาก็นานพอสมควรนะคะ เราก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ
เดี๋ยวก็กระแทกกัน
อ่าเล็กๆน้อยๆแต่ว่าหนูต้องยอมรับว่าเราเวลาเราทำงานเราก็ทำงานกันแบบ เข้าขากันดีเราไม่เราไม่แบ่งไม่อะไรกันนะคะ หนูก็รู้สึก บอกตรงๆว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับผอครูเปียกพี่ๆทุกคน นะคะ อ่า หนูก็บอกพี่ๆเพราะว่า หนูก็น้องสุดแล้วอย่างหนึ่งนะคะ การมาทำงานโรงเรียนบ้านมรสวบเนี่ยก็ให้อะไรหลายๆหลายๆอย่างกับหนู เพราะว่า มันเป็นการเริ่มต้นการทำงานของหนูที่แบบเป็นครูเต็มตัวนะคะ หนูฝึกสอนมาก็เพียงแต่ทำงานในด้านการสอน แต่ถามว่างานในด้านอื่นๆนะคะ ก็มีผอมีครูเปียกมีพี่ๆให้คำแนะนำตลอดนะคะ ก็รู้สึก ดีใจมากๆที่ได้มาเป็น
ไม่รู้
ส่วนหนึ่งของโรงเรียนบ้านมรสวบและหนูก็เชื่อว่าหนูคงไม่ลืม
เจ๊
เพราะว่ามรสวบถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงาน
ยังอยู่
แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็น่าประทับใจในทุกๆเรื่องอะค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ความเป็นเด็กของหนูอาจจะบางครั้งแสดงอะไรที่มันรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าผิดพลาดอะไรไปนะคะ หนูก็อยากให้พี่ๆเนี่ยนะคะ ก็อภัยในความผิดพลาดตรงนั้นนะคะ โอกาสหน้านะคะ ถึงแม้หนูจะไปแล้ว แต่หนูอาจจะโทรมาปรึกษาเรื่องงานบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
นึกว่าจะย้ายมา
นะคะ ก็ต้องให้พวกพี่ช่วยเหลือ
ไม่บอก
ด้วยนะคะ เพราะว่าหนูเองหนูยอมรับว่าประสบการณ์ในตรงเนี้ย
เดี๋ยวไอ้จอย
นะคะ หนูก็ยังน้อยอะค่ะ ถึงแม้อาจจะมาบรรจุก่อนพี่หลาย ๆ คน แต่ถามว่าประสบการณ์ในการสอนหรือการทำงานในด้านโรงเรียนเนี่ย
ทางนี้น้องมาทางนี้
ก็ยังน้อยกว่าพี่น้ำน้อยกว่าครูนีครูโส หรือพี่ๆหลาย ๆ คนพี่อ้อยนะคะถึงแม้จะบรรจุมากกว่านะคะ
พี่มีประสบการณ์หลายแบบ
แต่พอมาเนี้ยได้ประสบการณ์อะไรเยอะมากก็ต้องขอบคุณผอครูเปียกนะคะ
เฮียทั้งดีที่รวมอยู่พร้อม สิบสองงาน
พี่ๆทุกคน นะคะหรือแม้แต่กรรมการสถานศึกษาเองก็ ให้ความช่วยเหลือในทุกๆเรื่องเป็นอย่างดีเสมอมาขอบคุณมากๆเลยค่ะ